สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ กับวันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับผมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนเริ่มรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะลาวโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วนะครับอ่าก็ยินดีด้วยพี่ๆท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ กับสลากกินแบ่งนะครับ รัฐบาลนะครับอ่าก็ถามว่าหลุดมาสองงวดแล้วนะฮะท่านผู้ชมคือมาตัวรองจริงๆเนาะนะครับ ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะฮะคือผมไม่ได้แก้ตัวนะ <laughs> ก็คือว่าสมมติผมให้เดนซีนะครับ แล้วก็ห้าไว้สองตัวนะครับ ก็ไม่มีห้าตัวที่เราเจาะนะฮะแล้วงวดที่ผ่านมาผมให้หกนะครับ แล้วก็มีเจ็ดด้วยแต่ไม่มีเจ็ดศูนย์ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร ถ้าพร้อมกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับผมนะครับผลออกอะไรเอ่ยเก้าเก้าหกนะครับนะครับเก้าเก้าเมื่อวันที่นะครับยี่สิบเจ็ดนะฮะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะคือผมให้เก้านะนะครับ มาอะไรมาวิ่งนะครับ มารูทแล้วนะฮะนี่ฮะวิ่งรูทเลยนะครับ เต็มๆนะครับก็คือว่าเด้งบนล่างนะครับนะเด้งบนล่างนะครับ ขอแสดงความยินดีกันด้วยกับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มรับชมนะครับงวดที่เท่าไหร่กันต่อนะฮะก็เป็นเดือนใหม่กันแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ ในเดือนมีนาคมนะฮะสองห้าหกห้ากันนะครับผมนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองครับ มีนาคมสองห้าหกห้านะครับหวยลาวนะครับ โค้งสุดท้ายครับผมนะฮะออกรอบเวลาอะไรเอ่ยสองทุ่มครึ่งนะครับพี่ๆทุกท่าน จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่าแปดครับพี่ๆคิดเหมือนผมหรือเปล่านะฮะอ่ะได้แก่แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสองนะครับแปดห้า แปดสามครับผมสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ เรามาดูกันนะฮะสี่แปดเก้า สี่แปดเจ็ด สี่แปดห้าครับผมหลักร้อยให้สี่ตัวเด่นให้แปดนะครับสำหรับลาวโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะลงนะครับฮานอยให้ได้รับชมกันเลยนะฮะก็คือต่อไปเนี้ยจะลงฮานอยทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วนะครับมีอาการแบบป่วยนะครับร่างกายนะฮะคือผมเจ็บเท้าด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็ร่างกายเหมือนอ่อนแอนะฮะก็คือแบบต้องเริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้วนะฮะ <laughs> น้ำหนักนะครับจากแปดสิบโลนะขึ้นเป็นร้อยโลแล้วท่านผู้ชม ถือว่าแบบว่าน้ำหนักเริ่มเริ่มมากแล้ว นะฮะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ลาวสตาร์ก่อนนะฮะเราก็ดูต่อกันเลยนะครับดูภายในคลิปเดียวก็จบเลยนะฮะ อ่ะวันนี้วันที่สองนะครับมีนาคม นะฮะสองห้าหกห้าครับผม ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ออกรอบเวลาอะไรครับ สิบห้านาฬิกา สี่สิบห้านาทีจากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่าเก้าและก็ศูนย์นะครับชุดแรกเนี่ยจะเป็นเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปดครับผมนะฮะนี่นะครับ ต่อมานะฮะจะเป็นอะไรเอ่ย ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์สามครับสามตัวมีอะไรบ้างครับพี่ๆท่านผู้ชมฮะ นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์นะฮะ หนึ่งเก้าสองแล้วก็หนึ่งเก้าแปดครับหลักร้อยให้หนึ่งตัวเด่นให้เก้านะครับสำหรับ การวิเคราะห์นะครับลาวสตาร์นะครับออกรอบเวลา บ่ายสามสี่สิบห้านาทีนะฮะก็การวิเคราะห์จะให้ห้าตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับว่าผมให้เลขกี่ตัวนะฮะก็ขอทุกท่านโชคดีนะนะครับ ต่อมาครับผมเราจะมาดูอะไรกันต่อครับเป็น วันที่สองนะฮะมีนาคมสองห้าหกห้าครับผม ฮานอยพิเศษฮะ ฮานอยพิเศษเนี่ยออกรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเผื่อพี่ๆบางท่านยังไม่รู้นะฮะจากการวิเคราะห์ผมคิดว่าสามครับผมนะครับอ่ะสามสี่นะฮะสามเจ็ด นะครับสามแปด ต่อมานะครับสามสอง แล้วก็สามเก้าครับผมสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ ห้าสามสี่นะครับ ห้าสามเจ็ด แล้วก็ห้าสามสองนะครับ หลักร้อยให้ห้าตัวเด่นให้สามนะครับการวิเคราะห์นะครับสำหรับชุดฮานอยพิเศษนะฮะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่านะฮะผ่านกันไปสองการคำนวณแล้วนะนะครับสามการคำนวณแล้วก็จะมีลาวพัฒนานะครับ ลาวสตาร์ฮานอยพิเศษนะครับในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นฮานอยชุดอะไรเอ่ยนะครับ ชุดปกตินะฮะ วันที่สองมีนาคมครับผม สองห้าหกห้า ฮานอยชุดปกติฮะออกรอบเวลานะครับหกโมงครึ่งครับพี่ๆทุกท่าน นะครับฮานอยปกติเนี่ยจะออกรอบหกโมงครึ่งฮานอยชุดนี้เนี่ยเป็นฮานอยชุดดั้งเดิมเลยนะฮะ นะครับจากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่าอะไรเอ่ยเก้าครับพี่ๆคิดเหมือนผมหรือเปล่าถ้าคิดเหมือนกันเรามาดูชุดแรกกันเลยนะฮะ เก้าเก้าครับ เก้าหนึ่งนะฮะแล้วก็เก้าสองนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนสองตัวสุดท้ายจะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ ศูนย์สามครับผมนะฮะ การวิเคราะห์มีห้าตัวครับ ชุดสามตัวครับสามเก้าเก้านะครับสามเก้าหนึ่งนะฮะแล้วก็สาม เก้าสองครับผมหลักร้อยให้สามตัวเด่นให้เก้านะฮะ <coughs> นะครับการวิเคราะห์นะฮะสำหรับชุดฮานอยปกติก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับในส่วนต่อมานะฮะจะเป็นชุดสุดท้ายกันแล้ว ชุดสุดท้ายเนี่ยคือชุดฮานอย วี ไอ พี นะครับ วันที่สองมีนาคมสองห้าหกห้านะฮะ ฮานอยนะครับ วี ไอ พี ครับผม ออกรอบเวลานะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ไล่เรียงกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ฮานอย วี ไอ พี จากการวิเคราะห์วันนี้นะครับ จะได้สามแล้วก็สี่นะครับท่านผู้ชม นะฮะชุดแรกจะเป็นอะไรเอ่ย สามเจ็ดครับ สามหกครับ สามสี่ครับผมนะฮะสามสี่ ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นสี่แปด แล้วก็สี่ห้าครับผม สามตัวมีอะไรกันบ้างครับสามตัววันนี้นะฮะ แปดสามเจ็ดครับ แปดสามหกครับผมแล้วก็แปดสามสี่นะฮะหลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้สามนะครับ อ่าสำหรับนะครับ การวิเคราะห์นะฮะฮานอยปกติก็ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยปกติลาวสตาร์นะครับแล้วก็ ลาวโค้งสุดท้ายนะครับลาวพัฒนานะฮะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วสามารถไปกดติดตาม ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งได้นะครับเป็นเพจนะครับห้าคนบ้าหวยครับผม นะฮะรวยแน่นอนนะฮะ เผื่อพี่ๆแบบว่าเผื่อผมไม่ได้ลงนะฮะก็อาจจะไปลงทางเพจนะครับก็โอเคคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า